วันนี้นะคะโบมีรถไฟฟ้านะคะ 100%นะคะ1รุ่นจะมาแนะนำและจะเป็นรุ่นไหนนะคะไม่ได้เลยก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ MG EP ค่ะทุกคนค่ะเป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกเลยนะคะที่สมัยกระแสรถไฟฟ้านะคะที่เพิ่งเกิดขึ้นในบ้านเรานะคะแต่ทุกคนดูสภาพด้านในทุกคนจะได้แบบนี้เลยค่ะได้รถที่ยังมีเบาะหุ้มอยู่พลาสติกยังอยู่ค่ะทุกคนเลขไมล์ประมาณนะคะ100 กิโลเมตรเท่านั้นทุกคันเป็นรถปี 2023 ค่ะทุกคนค่ะใหม่สดๆกลิ่นใหม่ยังอยู่ค่ะทุกคนเชื่อไหมว่าไปกลับ 400 กิโลนะคะบัวจ่ายค่าชาร์จไฟไปประมาณ 500 บาทเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะโบมีรถไฟฟ้านะคะ 100% นะคะ1รุ่นจะมาแนะนำต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ารถรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่หลายๆคนตามหามากๆเพราะว่าป้ายแดงนะคะโดนคืนใบจองกันนะคะเกือบทุกคนเลยค่ะและที่สำคัญวันนี้เดินเข้าไปป้ายแดงรับรองว่าคุณจะไม่ได้รถแน่นอนต่อให้คุณรอเป็นปีเป็นชาติคุณก็จะไม่ได้รถแล้วนะคะทุกคนค่ะและจะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยค่ะอย่าลืมนะคะวันนี้3คันสุดท้ายแล้วนะสำหรับคนที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นนะคลิปนี้เท่านั้นค่ะหมดแล้วหมดเลยไม่มีให้คุณซื้อแล้วแน่นอนค่ะและจะเป็นรุ่นไหนนะคะไม่ได้เลยก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ MG EP ค่ะทุกคนค่ะเป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกเลยนะคะที่สมัยกระแสรถไฟฟ้านะคะที่เพิ่งเกิดขึ้นในบ้านเรานะคะนอกจาก MG ZS EV ปี 19 ของเขาที่ออกมานะคะก็เปิดตัวเป็นตัวนี้เลยสำหรับเจ้าตัว MG EP ค่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงค่ะทุกคนค่ะเพราะวันนี้ข้างในทุกคนซูมมาดูเลยคันนี้เวลาเราขายต้องบอกว่าเราขายเป็นรถมือสองนะคะทุกคนเพราะเราไม่ใช่โชว์รูมป้ายแดง MG เนาะแต่ทุกคนดูสภาพด้านในทุกคนจะได้แบบนี้เลยค่ะได้รถที่ยังมีเบาะหุ้มอยู่พลาสติกยังอยู่ค่ะทุกคนเลขไมล์ประมาณนะคะ100 กิโลเมตรเท่านั้นวันนี้นะคะหาซื้อรถที่ไหนไม่ได้นะที่เรามีรถพร้อมรับค่ะทุกคนนะคะอ่ะให้ดูด้านหลังกันอีกหนึ่งรอบข้อดีของตัวเจ้าตัว MG EP เนี่ยเชื่อว่าหลายคนนะคะคงจะนะคะรู้อยู่แล้วว่าข้อดีของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถเป็นสไตล์แวนหรือว่าสไตล์วากอนแล้วเนี่ยนะคะเป็นทรงเดียวในรถไฟฟ้าบ้านเราเลยเพราะถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ซีดานแฮชแบ็กกันหมดหรือไม่ก็ SUV ไปเลยนะคะทุกคนและวันนี้ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีให้คุณเลือกถึง3คันนะคะคันที่1คันที่2คันที่3ทุกคันเป็นรถปี 2023 ค่ะทุกคนค่ะใหม่สดๆกลิ่นใหม่ยังอยู่ค่ะ วันนี้ใครอยากได้รถไฟฟ้า MG EP ที่ไหนไม่มีนะที่นี่มีพร้อมรับเลยค่ะข้อดีของเขาเนี่ยมีอยู่มากมายเลยนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็นสไตล์วากอนเหมือนที่ย้ำกันหลายๆรอบและที่สำคัญใครเป็นเจ้าของคันนี้นะคะเอาไปขับ Grab ก็ได้นะคะเอาไปขับวิ่ง driver นะคะคือได้หมดเลยค่ะและใครนะคะที่อยากจะจัดไฟแนนซ์โดยเฉพาะสายไรเดอร์ทั้งหลายหากวันนี้นะคุณเป็นนะคะไรเดอร์สายมอไซค์อยู่แล้วนะคะคุณอยากจะได้รถที่เป็นนะคะไรเดอร์สาย Grab คันนี้ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะทุกคนเพราะเป็นรถไฟฟ้า 100% ไม่ต้องจ่ายนะคะค่าน้ำมันเกียร์ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันเครื่องนะคะทุกคนค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าเครื่องเกียร์จะสึกหรอ เพราะตัวนี้เป็นมอเตอร์แบตเตอรี่รถไฟฟ้า 100%นั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของ MG EP วันนี้นะคะง่ายมากๆเลยค่ะนะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร พนักงานประจำข้าราชการนะคะ driver Grab หรือเจ้าของบริษัทคนไหนอยากจะไปแนะนำบริษัทก็สามารถจัดได้นะคะเผื่อคุณจะเอาไปให้เซลล์ที่บริษัทของคุณใช้ค่ะ คันนี้นะคะตีไปนะคะสมมุติว่าโบเคยเอาคันนี้นะคะพบลูกค้าที่จังหวัดระยอง ทุกคนเชื่อไหมว่าไปกลับ 400 กิโลนะคะโบจ่ายค่าชาร์จไฟไปประมาณ 500 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนและถ้าเป็นน้ำมันล่ะไปกลับ 400 กิโลคุณจะต้องจ่ายค่าน้ำมันเท่าไหร่ ลองคิดเล่นๆกันดูนะคะ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นย้ำเลยนะ ว่าวันนี้ป้ายแดงไม่มีให้คุณซื้อแล้ว และยิ่งสภาพแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะเลขไมล์ไม่ถึง 100 กิโลแบบนี้นะรอคุณอยู่ที่นี่แล้วค่ะเอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะ add ไลน์มาตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลย ย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะทุกคนค่ะว่าอย่าช้าช้าอดหมดแน่นอนค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้บอลจอ MG EP ทั้ง 3 คันนะคะที่อยู่ด้านหลังนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ต้องบอกเลยนะว่าเผลอๆเมื่อคลิปนี้ออกไปเนี่ยนะคะ มันอาจจะเหลือเพียงแค่1คันสุดท้ายแล้วก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ